คือว่าก็เมื่อกี้ฟังที่ป้ายานางพูดถึงอาหารสี่อะค่ะ มีความรู้สึกของวิว่าเวลาเราดูในอาหารเนี่ยอย่างกาวลิงกลาหารเนี่ยเป็นขั้นแรกแต่จริงๆแล้วมันอันเดียวกันกับ คือมันอยู่ในเป็นองค์รวมเลยใช่ไหมคะท่านให้ท่านขยายตรงนี้ให้หน่อยค่ะเพราะว่าเวลาวิมองปุ๊บเนี่ยเรามองกาวลิงกลาหารปุ๊บเราจะเจอเป็นผัสสาหารในตัวเดียวกันเลยถ้าเราอ่านเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ถูก ถูกถูกถูก
เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะดูที่เจตนาแล้วว่าเราจะกินไปเพื่ออะไร
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นนั่นคือสิ่งที่เข้าไปในนั้นมันจะกลายเป็นวิญญาณอาหารสร้างให้วิญญาณของเราเนี่ยเจริญไปเป็นลำดับลำดับ
ใช่
ใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยคือกาวลิงกา
ยังไง คือมันเป็นแค่ปัจจุบันนั้นกับสิ่งที่เราเป็นผัสสะ
ถูกถูก
ในเรื่องของตรงนี้
แป๊บเดียวนั่นแหละแป๊บเดียวนั่นแหละนี่พูดวิพูดนี่ slow motion ไง แต่จริงๆเกิดแวบนั่นแหละขณะนั้นแหละมองปั๊บสะพัดไอ้กาวลิงกลาหารก็คือรูปหยาบข้างนอกมองเข้ามาเป็นกายภายในเป็นเวทนา
อ๋อค่ะ
เป็นผัสสาหารแยกเวทนาออกก็เป็นมโนสัญเจตนาจะกินเพื่อลดกิเลส หรือกินตามใจกิเลสก็รู้อยู่จะสัมผัสมองเพื่อเพิ่มกิเลสหรือไม่หรือสัมผัสเพื่อลดกิเลส อันนี้ก็เป็น มโนสัญเจตนาของเราเราทำใจในใจของเราไม่มีใครรู้กับเรา แล้วก็อ่านนามรูปตรงนั้นให้ชัดก็เป็นวิญญาณอาหารที่เราต้องทำแล้วอาหารนี้มันมีอาหารเรากินอาหารสี่เนี่ยเพื่อชีวิตของกิเลสชีวิตตินทรีย์ หรือลดอาหารกิเลสเพื่อให้ชีวิตตินทรีย์ของกิเลสมันลดลง ถ้าเรามีปุริสภาวะเราก็จะรู้ว่าเราต้องจัดการมันนะ ในรูป 28 อ่านนามอ่านรูปตัวนี้เอาไปจัดการมันอีก รู้ว่ามีชีวิตลดมันมีชีวิตลดลงลดลง ให้มันลดลงจนมันตาย ในหัตถยรูปคือขณะนั้นแหละที่เราสัมผัสเรียกหัตถยรูปใช่ไหม เนี่ยคือนามรูปที่เราต้องอ่านในรายละเอียดลงไปเรื่อยๆเอาดีมากเลยนี่เติมให้พวกเรา
ค่ะงั้น อีกนิดนึงค่ะ งั้นในลักษณะที่ว่า ในตอนนั้นน่ะนั่นมันเป็นความละเอียดของลำดับขั้นเข้าไปข้างในจนถึงเรามองเข้าไปเห็นถึง รูป28ข้างใน ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋องั้นแสดงว่าบางทีอ่ะวิมีในลักษณะที่ว่า
ใช่
มัน คำว่ากายวิญญัตกับวจีวิญญัตวิมติอยู่ตรงนี้ค่ะท่านมันยังแยกไม่ออกคำว่ากายวิญญัตแต่ถ้าวจีวิญญัตนี่คือมันออกมาเป็นวจีกรรมมันต่างกันไหมคะคำว่าวจีวิญญัตกับวจีกรรม
ต่างกันต่าง
วจีกรรมคือการทำออกมาอันนี้คือวิยัง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แยกตรงนี้ไม่ออก
รูปในรูป28นี่เหมือนถึงในรายละเอียดอะ เป็นไอ รูปที่มันเป็นรูปในจิตอะ เป็นนามธรรมแต่พ่อครูก็อธิบายง่ายๆว่ากายวิญญัตก็เนี่ย ขยับ วจีวิญญัตก็นิ่งๆแล้วก็พูดไปพูดไปพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยวจีวิญญัต แต่ว่าพ่อครูอธิบายรวมๆมันนะกายวิญญัตวจีวิญญัต รูปสอง นั้นอ่านความเบาความหนักของมันเป็นละหูตาหรือว่ามีความแรงของกิเลสอยู่ไหม นะ อ่ะ อันนี้ มันรายละเอียดเรียกว่าปุ๊บ28นี่จะมาอ่านรู้เนี่ยจิตมันจึงต้องไวมากไง คือฝึกแบบหลับตาไม่ได้เลยฝึกแบบไม่มีภาษาไม่ได้เลยมันมีทางจิตที่จะมาอ่านรู้อ่านนอกอ่านในไวสัมผัส แล้วก็ลดกิเลสไปด้วยอ่ะขณะที่ตักอาหารที่กินอยู่เนี่ย ที่มองอาหารเนี่ยก็มาข้างในด้วยลดกิเลสไปด้วยปรุงแต่งอยู่ข้างในด้วยมาสัมผัสข้างนอกใหม่พูดคุยกับคนอีกโอ้โหทำอะไรหลายอย่างในขณะเดียวกันเลยนะ ยิ่งไปตักอาหารที่ศาลานะโอ้โหพูดกับเพื่อนไปด้วยคุยไปด้วย โอ้สนุก
ถ้าวิมองเป็นทำในเรื่องของอาหารสี่เกาลิงกะละหะมันเหมือนเป็นการฝึกสติปัฏฐานสี่ไปในตัวไหมคะ หรือว่าวิ
อ๋อแน่นอนแน่นอนอันเดียวกัน
นี่ไม่เอามัน ไม่เหมือนกัน
อันเดียวกันนั่นแหละ สติปัฏฐาน
น้องพี่
กับไอ้คาวลิงกลาหารเนี่ยมันมีตัวเลข4เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอาตมาวิพูดอย่างนี้ก็มันก็ชัดขึ้นมันก็ตรงกันนะคือสติปัฏฐาน4มีกายเวทนาจิตธรรม มันก็คล้ายๆกัน ปัฏธรรมด้วยกันได้สติปัฏฐาน4คือกายก็รู้องค์รวมใช่ไหมเจออาหารมันก็องค์รวมภายนอกภายในเหมือนกัน แล้วก็ เวทนาในเวทนาก็อ่าน ในกายนั่นแหละมีความรู้สึกยังไงที่เป็น108อย่างเหมือนกับอาหารที่เป็นผัสสาหารก็ตรงกับใช่ไหมตรงสติปัฏฐาน4ใช่ไหม ข้อกายก็คือกวลิงกลาหาร ข้อเวทนาก็ผัสสาหาร อันนี้ เจตนาข้างในเขาเรียกมีเจตนาตามกิเลสก็เป็นมโนสัญเจตนาหารที่เป็นกิเลสใช่ไหมในอาหาร4มีข้อ มโนสัญเจตนาหารก็คืออาหารที่3ส่วนสติปัฏฐาน4มี จิตในจิตจิตในจิตนี่คืออ่านกิเลสเป็นเจโตปริยาน16โดยตรงเลยเข้าไปข้างในรายละเอียดของกิเลสใช่ไหม ธรรมในธรรมก็คือทรงไว้ซึ่งความมีหรือไม่มีกิเลสส่วนไอ้เจ้า อาหารสี่ก็เป็นวิญญาณอาหารวิญญาณก็คือองค์รวมการรับรู้ได้เลยตรงกันเนี่ยพูดถึงอันนี้ก็มีปฏิภาณขึ้นมาว่ามัน แมทช์กันเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย